สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะมาปลูกพริกนะคะ จะทำยังไงนะคะปลูกพริกให้งามนะคะเจริญเติบโตเร็วนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อราในกระถางด้วยนะคะ กระถางเก่าๆนี่ค่ะแม่วีจะปลูกในนี้นะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องเตรียมดินก่อนนะคะ อันนี้เป็นดินนะคะที่ผสมแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเนี่ยค่ะขุยมะพร้าวนะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปลูกนะคะ ดินจะได้ร่วนซุยนะคะพริกของเราก็จะได้เจริญเติบโตดีนะคะ ผสมเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ปูนขาว1กำมือนะคะ เราผสมลงในดินเลยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะเวลาเราปลูก พืชผักนะคะ ส่วนมากก็จะมีเชื้อราอยู่ในดินนะคะ เราป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราผสมลงในดินเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำดินนะคะมาใส่ในถังเก่าๆนะคะ ที่มันแตกแล้วนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะเอามาปลูก ดีกว่าไปทิ้งนะคะ เรานำมาปลูกผักได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะต้นพริกนะคะ แล้วก็เอาส่วนนี้ออกไปสักหน่อยนะคะ รากก็จะเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นำลงปลูกเลยนะคะ เวลาปลูกเรากดให้แน่นๆนะคะ
จากนั้นเราก็ใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ เพื่อป้องกันหอยทาก มดแมลงต่างๆนะคะ ที่จะมา รบกวนพืชผักของเรานะคะ
จากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง1ฝานะคะ ก็จะช่วยบำรุง เร่งรากให้พืชเจริญเติบโตเขียวงามได้นะคะคุณผู้ชม ใส่1ฝาค่ะ ก็คนเลยค่ะ จากนั้นเราก็รดเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะคะ ต้นพริกของเราก็จะได้ออกดอกดีนะคะ ต้นเขียวงามนะคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แก่ท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ